กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วงนี้เลย TK Teen ค่ะ วันนี้นะคะน้ำมันก็ได้เก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมเทศกาลหนังของเด็กครั้งที่สามมาฝากกัน ครั้งนี้นะคะจะมีหนังเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
TK Teen
ภาพยนตร์เป็นสื่อที่สามารถเพิ่มกระบวนการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนได้เป็นอย่างดี อุทยานการเรียนรู้ TK park เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้จากภาพยนตร์ จึงได้ร่วมกับหอภาพยนตร์ และมูลนิธิหนังไทย จัดเทศกาลหนังของเด็กครั้งที่ สาม ขึ้น เพื่อจัดฉายภาพยนตร์เรื่องยาว และภาพยนตร์เรื่องสั้นจากไทย และต่างประเทศ ที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งนอกจากจะมีความสนุกสนานแล้ว ยังแฝงข้อคิดและสาระดีๆอีกด้วย
เทศกาลหนังของเด็กนะครับปีนี้เนี่ยเป็นจัดครั้งที่สามแล้วนะครับผมวัตถุประสงค์ของเราก็คือการคัดเลือกหนังนะครับหนังสั้นและหนังยาวที่เหมาะกับเด็กและเยาวชนนะครับเอามาจัดฉายให้เด็กและเยาวชนได้รับชมกันครับต้องบอกว่าหนังที่มาฉายนะครับบางเรื่องหาซื้อดูไม่ได้ในเมืองไทยนะครับเป็นเรื่องที่เราสั่งตรงขอ ลิขสิทธิ์จากเมืองนอกมาฉายนะครับดังนั้นเนี่ยนี่เป็นโอกาสเดียวนะครับที่น้องจะได้มีโอกาสดูหนังที่หลากหลายจากหลายประเทศซึ่งบางทีอาจจะหาดูเมืองไทยไม่ได้อีกแล้วนะครับก็ต้องขอเชิญน้องๆทุกคนนะครับที่สนใจในศาสตร์ภาพยนตร์นะครับอยากดูหนังสนุกๆนะครับจากหลายๆที่นะครับให้มาดูมาร่วมงานเทศกาลหนังของเด็กนะครับจะมีวันแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับที่ TK Park ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่เป็น TK Park แล้วก็ที่หอภาพยนตร์ด้วยนะครับสนใจก็ดูตารางรายละเอียดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาพอร์ต ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือไม่ก็ตารางที่ของ TK Park นะครับผม
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park และเครือข่ายพันธมิตรร่วมสร้างสรรค์
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะชมภาพยนตร์นะคะทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมเทศกาลหนังของเด็กครั้งที่สามกันได้ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะในช่วงวันเข้าพรรษาแบบนี้นะคะกับการทำบุญนะคะอิ่มบุญสุขใจไปร่วมทำบุญกันได้ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ